สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนจำได้ไหมคะว่าเรามีสัญญาใจกันว่าทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนเนี่ยเราจะมารำลึกถึงวีรชนที่ต้องเสียชีวิตจากการกระชับพื้นที่ของทางรัฐบาลนะคะ วันนี้ก็เลยมีพี่น้องเสื้อแดงจำนวนหนึ่งเนี่ยมาร่วมกันไว้อาลัยค่ะ เดี๋ยวตามดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปค่ะ
สีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะเก๋จะพาไป
ที่เรามาวันนี้ นะครับ เราเป็นการมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับเราทำในนามประชาชน ไม่เกี่ยวพรรคการเมือง ไม่เกี่ยวสสนะครับเราคือ มวลประชาชนที่รักประชาธิปไตยเท่านั้น นะครับ รูปเหล่านี้คือบุคคลที่เสียชีวิตนะครับ ทางญาติได้ไปร้อง DSI หลายครั้งนะครับ ให้ทำการชันสูตรศพ ก็ไม่ได้รับการ ปฏิบัติตามที่ขอร้องนะครับเพราะฉะนั้นในวันผมก็เลยประกาศว่าในวันที่ 19 บ่ายโมงนะครับ ผมจะไปให้กำลังใจ พวกผู้เสียหายนะครับที่จะเดินทางไป DSI เพื่อเข้าพบนายธาริศ ก็ขอเรียนเชิญให้นายธาริศรอพวกผมด้วย นะครับส่วนในการจะสอบปากคำนั้น พยานมีประมาณ 1,000 ปากนะครับก็จะให้ทาง DSI เนี่ยน่าจะไปสอบที่ไทยญี่ปุ่นนะฮะจะให้เตรียมพนักงานสอบสวนมารอสัก3 วัน นะครับเพราะตอนนี้ที่เราทราบก็คือว่านายชวนหลีกภัยเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เพราะบอกว่ามันฆ่ากันเอง ต้องสอบนายชวนหลีกภัยก่อนเป็นระดับแรก ถูกต้องไหมครับเพราะนายชวนบอกว่าฆ่ากันเอง นะครับแล้วเรามีพยานที่เห็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย นะครับบอกว่าทหารไม่มีอาวุธร้ายแรงก็ต้องสอบนายอภิสิทธิ์ด้วย ถูกต้องไหมครับสองคนที่ต้องสอบก่อนคือนายอภิสิทธิ์และนายชวนหลีกภัย นะครับ แล้วเรามาวันนี้คือเรามาโดยสงบนะครับเราระลึกถึงเขาเขาเป็นวีรชนของเรานะครับ สิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เกี่ยวกับพรรคเรามาในนามประชาชนในนามแนวร่วมพลเมืองไทย ผู้ที่รักประชาธิปไตย9 โมงเช้าผมจะไปให้กำลังใจแกนนำ นะครับที่ติดคุกในเรือนจำวันที่ 19 นะครับบ่ายโมงจะเดินทางต่อไป DSI ช่วงเย็นก็จะมารวมกันที่ราชประสงค์นะครับจึงอยากเรียนเชิญทุกคนมาวันนี้นะครับแล้วก็ขอความเป็นธรรม ให้กับญาติวีรชนเหล่านี้นะครับศพยังอยู่ นะครับไม่ได้ถูกชันสูตรแต่อย่างใด นะครับผมว่าน่าจะได้เวลาที่จะได้คำตอบแล้วมัน7 เดือนแล้ว ว่า ใครฆ่าพวกเขา เราต้องการทราบว่าใครฆ่าพวกเขานะครับรัฐต้องเป็นผู้ตอบ นะครับคือรัฐต้องเป็นผู้ตอบสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าเราพร้อมก็จะขอเรียนเชิญไปให้กำลังใจพร้อมๆกันขอบคุณครับ อะไรเอ็มเลยพูดหน่อย
ก็ ผมเรียนอย่างนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน ผมบอกก่อนเลยว่าคนเสื้อแดงสำหรับผมไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนผมเน้นคำนี้นะครับ เพราะคนเสื้อแดงสำหรับผมคือพี่คือน้องคือญาติ เราเป็นญาติสนิทกันไม่ใช่แค่เพื่อน พี่น้องครับ สิ่งที่ผมเห็น วันนี้ ญาติของพี่น้องเรา เขาต้องสูญเสีย เขาต้องสูญเสียโดยที่เขาไม่ต้องการจะสูญเสีย วันนี้เราทำอะไรให้ญาติเราหรือยัง 19 นี้ผมเชิญชวนนะครับ บอกต่อกันคุยต่อกันไปด้วยกันเราไป DSI ครั้งนี้ไปให้กำลังใจ DSI ไปให้กำลังใจนายธาริตเพ็งดิตเพื่อให้แม่งทำงาน เราไม่ไปด่านะครับ เราไม่ไปด่าเพราะฉะนั้นแล้วการให้กำลังใจใครมีดอกไม้เตรียมดอกไม้ไปให้นายธาริตด้วย เราจะเอาดอกไม้ไปให้ธาริตเพ็งดิตเพื่อให้แม่งทำงาน นะครับ
กิ๊บเก๋จะพาไป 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 ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป
ตอนนี้นะคะพี่น้องญาติวีรชนแล้วก็พี่น้องเสื้อแดงนะคะได้เดินรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะเพื่อผมบอกว่าใครสั่งฆ่าค่ะ
Come on. ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บแกจะพาไป กิ๊บแกจะพาไป
หลังจากจบกิจกรรมเดินรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็พร้อมทั้งจุดเทียนแล้วก็ร้องเพลงให้แก่พี่น้องเราแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยพิธีกรรมที่นี่ก็คงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยววันนี้คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะดูกันค่ะว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบายค่ะ
ในฐานะที่ท่าน ต้องสูญเสียพี่น้องสูญเสียลูกสูญเสียสามีและสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปผมขอกราบขอบคุณและเราจะเชิดชูท่านเหนืออื่นใด
Yeah!